มีอาวุธอยู่ในความครอบครองกล่าวอ้างถึงการวางระเบิดต่างๆนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นข้อเท็จจริงอย่างไรก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแต่ว่ามันก็จะมีความเคลือบแคลงของคนที่เป็นกลางๆนี่แหละว่าแล้วตกลงคนที่เป็นคนวางระเบิดได้ไหม
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถ้าจะเทียบระดับของคนที่มาชุมนุมโดยไม่ได้มีอาวุธเป็นเจตนาดีเนี่ยคนเหล่านี้เกิดเสียชีวิตได้รับผลกระทบเนี่ยคงไม่มีใครรู้สึกว่าไม่ควรจะได้ค่าชดเชยแต่ถ้ายกระดับมาสู่คนที่ชุมนุมแล้วถูกดำเนินคดีในเรื่องชุมนุม ก็อาจจะไม่มีกรณีที่บอกว่าไม่น่าจะได้แต่ถ้ายกระดับมาถึงขั้นที่ว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นคนจับอาวุธ หรือวางระเบิดอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องคุยว่าควรจะให้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในบรรยากาศของความที่ยังไม่ได้ตกลงกันเรื่องความปรองดองชัดเจนเหมือนต่างประเทศเนี่ย
ครับ ฮะ
รัฐบาลหรือปคอปเนี่ยต้องชัดเจน ในสามข้อนะครับก็คือข้อที่หนึ่งก็คือโดยสรุปก็คือว่าต้องชัดเจนในเรื่องที่มาต้องอธิบายข้อที่สองก็คือต้องโทษถึงจริงๆกับทุกฝ่ายข้อที่สามก็คือการคัดกรองการแยกแยะเนี่ยต้องมีเหตุผลชัดเจนแล้วก็ไม่เป็นประเด็นซึ่งนำไปสู่ความแตกแยก
ครับ ครับครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าจริงๆข้อเสนอของคอปที่มีไปยังรัฐบาลและเข้าไปตั้งปคอปมาทำงานต่อเนื่องจากจากข้อเสนอคอปนะฮะ
นะครับ ครับ
จริงๆการทำเรื่องเงินก่อนเนี่ยเพราะข้อเสนอมันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวของคอปถูกไหมฮะมีทั้งเรื่องจิตใจเรื่องอะไรต่างๆหยิบเอาเรื่องเงินมาทำก่อนนี่ถือว่าเป็นการจัดลำดับได้อย่างถูกต้องไหมฮะในการเยียวยา
อันที่จริงในกระบวนการการทำงานของคอปเดิมเนี่ยนะครับก็คิดว่าจะวางแผนร่วมกับทางปคปในช่วงต้นที่เรามีข้อเสนอแนะไปนะครับโดยมีการวางแผนว่า จะมีการประชุมร่วมกันโดยเชิญผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเนี่ยมาร่วมแล้วก็ เชิญผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมาร่วมกันเพื่อจะดูว่าการเยียวยาเนี่ยมันควรจะมีปริมาณสักแค่ไหนอย่างไรมีหลักคิดอย่างไรนะครับแต่พอเกิดน้ำท่วมขึ้นมาก็เลยไม่ได้มีการดำเนินการในส่วนนี้นะครับแต่ผมก็คิดว่าทางรัฐบาลนี้ก็คงได้ไปดำเนินการในส่วนนี้อยู่นะครับ
ครับ
ในส่วนของคอปเองเนี่ยท่านประธานอนุกรรมการเยียวยาคือท่านศาสตราจารย์นายแพทย์รณชัยคงสกลเนี่ยท่านให้ความสำคัญมากกับเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายนะครับงั้นตรงนี้ผมก็คิดว่ารัฐบาลคงใช้แนวทางเดียวกัน
ครับ
ถ้าทำอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะต้องทำมากขึ้นอธิบายมากขึ้นว่าที่มาของเรื่องนี้ได้รับฟังความคิดเห็นรอบด้านแล้วอย่างไรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนชี้แจงเพื่อป้องกันความสับสนก็คือว่าในหมวดของปลัดกระทรวงเนี่ยอันที่จริงก็เป็นตำแหน่งซึ่งอยู่ในปคอปด้วยนะครับแต่ว่าผมก็ได้รับความกรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยที่ให้อิสระกับผมผมก็ได้เรียนตั้งแต่ต้นว่าผมตั้งใจที่จะทำหน้าที่คอปด้วยความเป็นกลางนะครับท่านก็ให้อิสระที่จะไม่เข้ามากำกับว่าผมจะต้องไปทำหน้าที่ซึ่งเป็นการใส่หมวกสองใบเพราะฉะนั้นในปคอปเนี่ยก็จะมีท่านรองปลัดซึ่งได้รับ
ครับ
ผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงเลยผมเองก็จะไม่ได้ทราบเรื่องมากนักในปคอปว่าเขามีวิธีคิดวิธีการทำงานอย่างไร
ครับครับแต่เท่าที่ฟังสดับตรับฟังก็คือว่าอยากจะให้ให้ชี้แจงต่อสาธารณชนให้มีความเข้าใจเพราะอันนี้เนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับมาเหมือนกันใช่ไหมฮะคือถ้าปคอปโดยรัฐบาลเนี่ย เอ่อเขามีการเยียวยาในลักษณะนี้แล้วยังมีข้อโต้แย้งกันอยู่นะฮะท่ามกลางไอ้ความขัดแย้งเนี่ยนะฮะคอปจะทำงานยากขึ้นไหมฮะอย่างเงี้ย
แน่นอนครับเพราะว่าคำชี้แจงคงไม่ใช่คำชี้แจงบอกว่าทำตามคอปบอกนะครับเพราะคอปบอกในเชิงหลักการแนวทางนะครับแต่ว่า กระบวนการก็ดีรายละเอียดของการเยียวยาต่างๆก็ดีเนี่ย
อืม
จะต้องทำโดยปคอป
ครับ
ซึ่งผมก็เข้าใจจากข่าวเนี่ยว่าได้มีการตั้งอนุกรรมการต่างๆเนี่ยนะครับอนุกรรมการเหล่านี้ผมก็เชื่อว่ามีหน้าที่ในการที่จะต้องมาทำตรงนี้ให้ละเอียดแล้วก็ต้องชี้แจงต่อสาธารณะให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม อืมครับเพราะฉะนั้นในในในข้อเสนอแนะครั้งต่อๆไปของคอปเองที่จะมีต่อไปยังรัฐบาลนะ ก็จะไม่ลงรายละเอียดแบบนี้เป็นหน้าที่ของรัฐจะต้องไปดูแลจัดการในการเยียวยาเองและ พูดถึงจริงๆคือต้องรับผิดชอบต่อต่อสาธารณะในการที่จะมีมุมมองว่ามันทั่วถึงไม่ทั่วถึงเลือกกลุ่มใดไม่เลือกกลุ่มใดหรือคอปจะต้องย้ำอะไรกันต่อไป
คือในเรื่องนี้เราก็มาคุยกันเหมือนกันนะครับว่าเราจะทำอย่างไรดีเพราะว่าก่อนที่จะมีชุดนี้เนี่ยคอปก็ทำหน้าที่ในเชิงของการรับคำร้องเรียนมีผู้มาร้องเรียนอะไรต่างๆมากมายในเรื่องของการที่ตัวเองได้รับผลกระทบนะครับแต่เรามาพิจารณาแล้วว่าเราเป็นองค์กรเล็กๆนะครับแล้วก็กลไกการเยียวยาเนี่ยมันต้องการองค์กรของรัฐที่บูรณาการกันอย่างเป็นระบบนะครับต้องมีองค์กรพิเศษมีคนที่ทำงานเต็มเวลาในการที่จะมาจัดการเราก็มีนโยบายชัดเจนว่าเราจะไม่ทำหน้าที่ในการนำหลักการนี้ไปปฏิบัตินะครับแต่เรามีหน้าที่ในการที่จะให้หลักการที่ชัดพอสมควรไม่ใช่หลักการที่ไปปฏิบัติไม่ได้นะครับหลักการที่ชัดพอสมควรซึ่งผมเข้าใจว่าเรื่องเยียวยาเนี่ยเราเราเขียนประมาณสองหน้านะครับก็ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรในการที่จะสามารถที่จะไปอ้างอิงเทียบได้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืมครับเดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้สักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สังคมกำลังถกเถียงกันค่อนข้างมากทีเดียวนั่นก็คือเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักกันตรงนี้กลับมาคุยเรื่องนี้กันครับ กลับมาในช่วงที่สองของรายการคอปรายงานประชาชนนะครับเรากำลังสนทนาอยู่กับดรกิติพงศ์กิตยารักษ์นะครับประธานคณะอนุกรรมการด้านยุทธศาสตร์เพื่อการปรองดองของคอปครับเกริ่นกับคุณผู้ชมเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้วท่านปลัดครับ ข้อถกเถียงรุนแรงเหลือเกินในสังคมตอนนี้คือเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะที่เขาเรียกกันกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยนะฮะ จริงๆในในรายงานคอปก็มีข้อเสนอตรงนี้ออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะจริงๆอยากจะให้ พูดถึงหลักการข้อกังวลคอปในส่วนนี้ก่อนครับ
ครับคือ ต้องยอมรับว่าในระยะหลังๆเนี่ยก็มี พฤติกรรมซึ่งแสดงถึงการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งผลให้คนที่จงรักภักดีแล้วก็ต้องการเข้ามาปกป้องสถาบันเนี่ยได้ออกมาแสดงเจตนาต่างๆนะครับที่จะไม่ให้เกิดพฤติกรรมแบบนั้นแล้วก็การนำมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาใช้เนี่ย
อืม
ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยสาเหตุหลักๆสำคัญส่วนหนึ่งซึ่งคอปพบจากการที่ได้ไปพบฝ่ายต่างๆเนี่ย ทุกฝ่ายที่เราไปพบไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีไหนไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ค่อนข้างจะเห็นตรงกันเลยว่าระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยเป็นระบอบที่ดีที่สุดนะครับเรื่องแนวคิดในการที่จะไปล้มล้างหรือต้องการที่จะเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นหลักเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีในส่วนนี้
ครับ
เท่าไหร่เลยนะครับอย่างไรก็ตามก็มี ความพยายามในเรื่องนี้ซึ่ง มันไปอิงกับเรื่องทางการเมืองค่อนข้างมากแล้วก็ทำให้บางครั้งถูกมองว่าเรื่องนี้ถูกเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองนะครับในขณะเดียวกันในท่ามกลางความขัดแย้งเนี่ย ก็มีลักษณะของการที่มีการอ้างอิงว่าฝ่ายหนึ่งจงรักภักดี มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ทำให้เกิดความรู้สึก ที่อาจจะ ไม่ ไม่เหมาะสมจะใช้คำว่าน้อยใจความรู้สึกว่าเข้าใจผิดหลงผิดหรือรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยนำมาสู่พฤติกรรมซึ่งแสดงออกที่ไม่บังควรมากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นพฤติกรรมที่ต้องการไปล้มล้างแต่แสดงออกโดยรู้เท่าไม่ถึงการโดยไม่เหมาะสม ซึ่งก็เป็นความผิดนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดมากขึ้นแล้วก็ยิ่งขยายวงความรุนแรงมากขึ้นเพราะคนที่ต้องการจะคุ้มครองก็มีความรู้สึกอย่างจริงใจว่าต้องการคุ้มครองสถาบันที่สูงสุดที่เป็นที่สักการะของสังคมไทย
ครับ
ในขณะที่บางกลุ่มก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้กฎหมายนี้นะครับ
อืม
ซึ่งประเด็นนี้มันก็โยงไปสู่ต่างชาติด้วยที่มองว่าซึ่งไม่เข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย
ครับ
นะครับก็มองว่าเอ๊ะเรื่องนี้ถูกเอามาใช้เพื่อปิดกั้นเสรีภาพของบุคคลหรือเปล่า ก็เป็นประเด็นซึ่งมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ทางคอปก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่เลย เราก็เลยคิดว่าที่สำคัญเลยก็คือต้อง ยึดหลักว่าต้องพยายามเทิดทูนพระองค์ท่านให้อยู่เหนือความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลย ซึ่งถ้าสามารถที่จะทำตรงนี้ได้เนี่ยนะครับการเมืองจะมีปัญหาขัดแย้งกันก็มีไป
อืม
แต่ว่าไม่ว่าฝ่ายใดก็ไม่ควรจะไปอ้างอิงพระองค์ท่านในทางหนึ่งทางใดนะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็นหลักการที่คอปเสนออย่างชัดเจนว่าควรจะต้องเป็นเช่นนั้น
ครับ
มาถึงช่วงนี้เนี่ยมันก็เกิดประเด็นนี้เกิดขึ้นอีก
อืม
นะครับในเชิงของการที่มีความเห็นแตกต่างกันมากในเรื่องการจะแก้หรือไม่แก้ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ
ก่อนก่อนไปถึงตรงนั้นนิดนึงได้ไหมฮะผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำไปว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่มันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องปรองดอง
ครับครับ
<laughs> ทำไมอยู่ดีมาปรากฏหรือมาเป็นกลายเป็นประเด็นเรื่องความไม่ปรองดองอะไรทำนองนั้นมันมันมีความสลับซับซ้อนถึงขนาดทำให้เกิดความไม่ปรองดอง
จริงๆแล้วมันเป็นประเด็น ใหญ่มากของเรื่องความปรองดองด้วยซ้ำอาจจะเป็นประเด็นซึ่ง
อืม
ใหญ่มากกว่าประเด็นความขัดแย้งเดือนเมษาพฤษภาด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า
ครับ